สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยแล้วก็มาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop เลยนะครับและในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงวง Girls' Generation นะครับหลังจากที่ TAEYEON เนี่ยได้มีการประกาศออกมาว่าจะคัมแบ็กนะครับกับอัลบั้มเต็มชุดที่ 3 ของ TAEYEON ที่เป็น leader ของ Girls' Generation และก็มีกระทู้ในพันทิปนะครับได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับการคัมแบ็กของ Girls' Generation แบบเต็มวง ถ้าสมมุติว่า Girls' Generation คัมแบ็กพร้อมกันทั้งหมด 9 คนตามเดิมเนี่ยคิดว่ากระแสของการคัมแบ็กของ Girls' Generation ทั้ง 9 คนนั้นจะปังขนาดไหนนะครับซึ่งใน topic นี้นะครับโซวอนหลายๆ คนเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงกันมาอยู่ตลอด และก็ได้มีการถามไถ่กันอยู่เสมอเลยนะครับกับการคัมแบ็กของ Girls' Generation ไม่ว่าจะเป็นของ unit OGG หรือว่าการคัมแบ็กแบบเต็มวงทั้ง 8 คนนะครับรวมไปถึงการคัมแบ็กพร้อมกันทั้ง 9 คนโดยมีเจสสิก้าเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยโซวอนเนี่ยก็ได้มีการพูดถึง topic นี้กันอยู่ตลอดเวลาเลย ต้องขอเท้าความไปก่อนนะครับว่าการคัมแบ็กของ Girls' Generation หรือว่าโซนยอชิแดเนี่ยครบ 9 คนครั้งสุดท้ายก็คือในอัลบั้ม Mr. Mr. ที่มีเจสสิก้าอยู่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการออกจากวงแล้วก็ออกจากค่ายไปของเจสสิก้าเนื่องจากการตกลงกันแบบไม่ลงตัวระหว่างเจสสิก้ากับ SM นะครับโดยมีเรื่องธุรกิจเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับซึ่งในการเจรจากันในครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้เจสสิก้านั้นนะครับตัดสินใจที่จะออกจากวงแล้วก็ออกจากค่ายไปทำให้โซนยอชิแดนะครับจะต้องเดินหน้าทำกิจกรรมโปรโมทวงต่อโดยมีสมาชิกทั้งหมดเพียงแค่ 8 คน และหลังจากนั้นมานะครับ Girls' Generation ทั้ง 8 คนที่เหลือเนี่ยก็ไม่ได้มีการติดต่อหรือว่าพบเจอกับเจสสิก้าเป็นการส่วนตัวอีกเลยแฟนๆเนี่ยก็ต่างคิดถึงโมเมนต์ทั้ง 9 คนอยู่รวมกันมากๆเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ย Girls' Generation ทั้ง 8 คนนะครับก็เดินหน้าทำกิจกรรมกันต่อโดยมีการปล่อยอัลบั้มใหม่ออกมาเรื่อยๆและก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆที่ดีมากๆนะครับอย่างอัลบั้ม Lion Heart โดยมี 2 เพลงโปรโมทอย่าง You Think แล้วก็ Lion Heart นะครับซึ่งเพลง Lion Heart นี้นั้นก็ทำชาร์ตได้ดีมากๆรวมไปถึงคว้าถ้วยรางวัลได้ในรายการเพลงเนี่ยสูงมากๆเลยแถมเพลงนี้ก็ยังได้รางวัลต่างๆมากมายด้วยนะครับเรียกได้ว่าการกลับมาของโซชิทั้ง 8 คนนั้นก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆหลังจากที่แฟนๆนั้นก็ค่อนข้างเป็นห่วงนะครับว่า Girls' Gen ที่ไม่มีครบ 9 คนเนี่ยเดินหน้าทำกิจกรรมต่อจะเป็นยังไงนะครับแต่ Girls' Generation เนี่ยก็แสดงให้เห็นแล้วว่า Girls' Generation ก็ยังคงเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแห่งชาตินะครับถึงแม้ว่าสมาชิกจะเหลือเพียงแค่ 8 คน แต่ว่าความปังของ Girls' Generation ก็ยังสามารถสานต่อให้วงเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้นะครับเมื่อมีการคัมแบ็ก Lion Heart มานะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการปล่อยเพลงออกมาอยู่เสมอเลยของ Girls' Generation ในที่สุดนะครับก็มีการคัมแบ็กกับอัลบั้ม Holiday แล้วก็ All Night นะครับซึ่งในอัลบั้มนี้เนี่ย Girls' Generation ก็ได้มีการประกาศข่าวออกมานะครับที่ทำให้โซวอนเนี่ยต้องอึ้งไปตามๆกันเลยเกี่ยวกับสมาชิก 3 คนในวงที่ไม่ต่อสัญญานะครับซูยอง ซอยอน แล้วก็ทิฟฟานี่นะครับแต่ว่าเป็นการประกาศออกจากค่าย SM Entertainment เท่านั้นนะครับทั้ง 3 คนเนี่ยยังคงอยู่ใน Girls' Generation อยู่และพร้อมเสมอที่จะกลับมาทำงานร่วมกันกับ Girls' Generation ในการย้ายออกจากค่ายของทั้ง 3 คนในครั้งนี้เนี่ยเป็นการจบลงกับค่ายด้วยดีนะครับทำให้สมาชิกทั้ง 8 คนเนี่ยยังสามารถที่จะติดต่อ แล้วก็ทำงานร่วมกันได้โซวอนเนี่ยก็เลยไม่ได้เสียใจหนักมากเท่าไหร่นะครับซึ่งหลังจากที่ทั้ง 3 คนเนี่ยออกจากค่ายไปก็ได้มีการเดินหน้าทำงานเดี่ยวของตัวเองกันอย่างเต็มที่เลยแต่ก็ยังติดต่อสื่อสารกับ member คนอื่นๆใน Girls' Generation อยู่นะครับรวมไปถึงได้มีการกลับมาพบเจอนัดเที่ยวกันแล้วก็ทำงานร่วมกันที่เกาหลีรวมถึงต่างประเทศอีกด้วยในตอนนั้นเองเนี่ยโซวอนก็เสพโมเมนต์ต่างๆของสมาชิกทั้ง 8 คนที่ได้นัดเจอกันไปเที่ยวด้วยกันกันแบบน่ารักมากๆเลยนะครับและก็มีข่าวลือต่างๆเกี่ยวกับ Girls' Generation รวมไปถึงเจสสิก้าเนี่ยออกมาอยู่เสมอๆเลยมีทั้งข่าวลือที่บอกว่ายุนอากับเจสสิก้านะครับได้ไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็มีรูปหลุดออกมาก็ทำให้แฟนๆเนี่ยต่างดีใจกันมากๆและก็ยังเชื่อว่าทั้ง 9 คนเนี่ยยังคงติดต่อกันอยู่เพียงแค่ไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาผ่านทางสื่อสาธารณะเท่านั้นเองนะครับซึ่งเรื่องราวพวกนี้เนี่ยก็ไม่แปลกเลยนะครับที่แฟนๆหรือว่าเหล่าโซวอนเนี่ยจะยังคงคาดหวังแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยการคัมแบ็กของทั้ง 9 คนนี้อีกครั้งนะครับและในล่าสุดนี้ก็มีสมาชิกในพันทิปเนี่ยเข้ามาตั้งกระทู้นี้ขึ้นมาพอดีเลยนะครับเราเนี่ยก็ได้เข้าไปติดตามอ่านดูแล้วนะครับเหล่าโซวอนเนี่ยก็คาดหวังมีความหวังไม่ต่างกันเลยนะครับซึ่งโซวอนหลายๆคนเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าถ้าแม่ๆทั้ง 9 คนเนี่ยกลับมารวมตัวกันแล้วก็คัมแบ็กปล่อยเพลงออกมาอีกครั้งเนี่ยน่าจะเป็น Talk of the Town ไปเลยบางคนเนี่ยก็บอกว่าสื่อในเกาหลีทุกสำนักนะครับจะต้องมีการทำข่าวเกี่ยวกับวงเกิร์ลกรุ๊ปแห่งชาติวงนี้กันอย่างแน่นอนบางคนเนี่ยก็ได้มีการบอกไว้นะครับว่านอกจากสื่อในเกาหลีแล้วนะครับสื่อทั่วโลกเองเนี่ยก็ยังจะต้องมีการทำข่าวแน่นอนเพราะว่าการกลับมารวมตัวกันของทั้ง 9 คนในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้หาดูกันง่ายๆเลยนะครับยิ่งบวกกับถ้าได้เพลงโปรโมทดีๆแล้วเนี่ยกระแสของ Girls' Generation กับการคัมแบ็คครบ 9 คนในครั้งนี้เนี่ยจะต้องทะลุจักรวาลไปอย่างแน่นอนเลยนะครับซึ่งสำหรับตัวเราเองนั้นก็คิดว่าคำพูดเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะไม่เกินจริงเลยนะครับเพราะว่าในตอนที่ Girls' Generation นั้นยังคง active กันครบ 9 คนอยู่นะครับกระแสของตัววงนั้นดีมากๆเลยไม่ว่าจะปล่อยเพลงอะไรออกมานะครับแฟนๆเนี่ยก็พร้อมสนับสนุนกันเต็มที่ทั้งยอดอัลบั้มและชาร์ตดิจิตอลนะครับของ Girls' Generation เนี่ยก็ดีมากๆและโซวอนเนี่ยก็เป็นด้อมที่ใหญ่แล้วก็เหนียวแน่นมากๆเลยนะครับเพียงแค่ประกาศออกมาว่าแม่ๆจะคัมแบ็กแล้วโซวอนทุกคนที่แยกย้ายกันออกไปอยู่ในด้อมต่างๆหรือว่าแยกย้ายกันไปทำอย่างอื่นเนี่ยแล้วก็พร้อมที่จะถือบงสีชมพูรูปหัวใจเนี่ยเชียร์ Girls' Generation กันอย่างเต็มที่เลยและทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างว่าถ้าหาก Girls' Generation นั้นคัมแบ็กพร้อมกันครบ 9 คนเนี่ยกระแสจะเป็นยังไงนะครับจะปังทะลุจักรวาลขนาดไหนหรือว่ากระแสของ Girls' Generation นั้นจะ drop ลงไปแล้วนะครับเพราะว่ามีน้องๆวงเกิร์ลกรุ๊ปรุ่นใหม่เนี่ยเกิดขึ้นมามากมายนะครับสำหรับตัวเราเองนั้นที่เป็นโซวอนมาตั้งแต่แรกนะครับเราก็คิดว่ากระแสของ Girls' Generation นั้นจะต้องปังอย่างแน่นอนยิ่งถ้ากลับมากันครบ 9 คนนะครับจะต้องเป็น Talk of the Town แน่เลยเพราะว่าแค่ในตอนนี้นะครับไม่ได้มีการคัมแบ็กใดๆเกี่ยวกับ Girls' Generation มาเลยแต่ว่าอันดับต่างๆรวมไปถึงการจัดอันดับ brand ranking เนี่ย Girls' Generation ก็ยังคงติดอันดับอยู่ในอันดับที่สูงมากๆเลยนะครับรวมไปถึงกระแสของ member แต่ละคนไม่ว่าจะเป็นงานเดี่ยวต่างๆเนี่ยก็มีกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเรียกได้ว่าไม่เคยหายหน้าหายตาไปจากสื่อบันเทิงในเกาหลีเลยดังนั้นถ้ากลับมารวมตัวกันครบ 9 คนเนี่ยเราคิดว่ากระแสของ Girls' Generation น่าจะต้องดีมากๆแน่นอนเลยและอย่างที่แฟนๆเนี่ยได้มีการบอกกันไว้นะครับว่าถ้ายิ่งได้เพลงที่ดีแล้วเนี่ยจะต้องปังขึ้นกว่าเดิมไป มากๆเลยนะครับแต่สำหรับเรื่องนี้นะครับก็เป็นเพียงแค่หัวข้อที่แฟนๆเนี่ยออกมาตั้งถามกันแค่นั้นนะครับยังไม่ได้มีแหล่งข่าวที่แน่ชัดออกมายืนยันนะครับก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือต่างๆที่แฟนๆเนี่ยรวบรวมมาแล้วก็มาตั้งกระทู้มาตั้งหัวข้อเนี่ยถามกันในเว็บบอร์ดเท่านั้นนะครับแต่เราก็เชื่อว่าโซวอนนะครับก็ต่างคาดหวังว่าการกลับมารวมตัวกัน 9 คนอีกครั้งเนี่ยจะเป็นจริงในสักวันหนึ่งนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้รวมไปถึงโซวอนเนี่ยคิดยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็มาแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับทุกคนยังไงก็มารอลุ้นกันนะครับว่าหลังจากที่ TAEYEON เนี่ยปล่อยอัลบั้มเต็มครั้งนี้ออกมาแล้วเนี่ย Girls' Generation OGG จะประกาศคัมแบ็กอีกไหมนะครับหรือว่าจะกลับมาประกาศคัมแบ็กเต็มวงทั้ง 8 คนเนี่ยก็รอติดตามกันไว้นะครับรวมไปถึงการคัมแบ็กพร้อมกันทั้ง 9 คนในอนาคตนะครับยังไงเนี่ยก็มาแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ K-POP หรือว่าเราจะนำเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับ Girls' Generation มาเล่าให้ทุกคนฟังก็รอติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับทุกคนสวัสดีครับ